มาติดตามความเคลื่อนไหวการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์กันบ้างนะครับ โดยตอนนี้เดินทางมาถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายกันแล้ว และค่ำคืนที่ผ่านมามีการแข่งขันกันทั้งหมด สอง คู่ด้วยกัน โดยคู่แรกที่ Education City Stadium ที่กรุงโดฮา แซมบ้า บราซิล แชมป์โลก ห้า สมัย และเป็นตัวเต็งของรายการ ลงสนามพบกับรองแชมป์เก่า ตราหมากรุก โครเอเชียโดยผลงานในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่ผ่านมา บราซิลเอาชนะเกาหลีใต้มาได้ สี่ ประตูต่อหนึ่ง ส่วนโครเอเชียเอาชนะการดวลจุดโทษญี่ปุ่นมาได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง โดยตลอดการแข่งขัน เก้าสิบ นาทีทั้งสองทีมทำประตูกันไม่ได้เสมอกันที่ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ทำให้ต้องต่อเวลาพิเศษอีก สามสิบ นาทีและช่วงทดเวลาพิเศษนาทีที่ หนึ่งร้อยห้า บราซิลมาได้ประตูขึ้นนำ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ จากจังหวะที่เนย์มาร์ทำชิ่งกับลูคัส ปาเกต้า ก่อนได้บอลหลุดเข้าไปแตะหลบโดมินิก ลีวาโควิช ผู้รักษาประตูของโครเอเชียและซัดบอลเข้าไปตุงตาข่าย ทำให้บราซิลขึ้นนำ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ แต่ในนาทีที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด โครเอเชียได้จังหวะบุกสวนกลับเร็วและยิงประตูตีเสมอสำเร็จ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง จากตัวสำรองบรูโน่เพชโควิชซัดบอลฉลับมาควินยอสเปลี่ยนทางหนีมืออลิซอนเข้าไปตุงตะข่ายทำให้หมดเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีทั้งสองทีมเสมอกันที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ต้องตัดสินด้วยการยิงลูกจุดโทษ ผลปรากฏว่าโครเอเชียยิงได้แม่นกว่าเอาชนะบราซิลไป สี่ ประตูต่อสอง ทำให้โครเอเชียผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปได้สำเร็จ ส่วนอีกคู่หนึ่งฟ้าขาวอาร์เจนตินาอดีตแชมป์โลกสองสมัยลงสนามพบกับอัศวินสีส้มเนเธอร์แลนด์รองแชมป์โลกสามสมัย โดยผลงานในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่ผ่านมาอาร์เจนตินาเฉือนเอาชนะออสเตรเลียมา สอง ประตูต่อหนึ่ง ขณะที่เนเธอร์แลนด์เอาชนะสหรัฐอเมริกามา สาม ประตูต่อหนึ่ง โดยคู่นี้ เก้าสิบ นาทีจบลงด้วยการเสมอกันที่ สอง ประตูต่อสอง โดยอาร์เจนตินาได้ประตูขึ้นนำไปก่อนถึง สอง ประตูจากนาเวลโมลิน่านาทีที่ สามสิบห้า และจากการยิงจุดโทษของลีโอเนลเมสซี่นาทีที่ เจ็ดสิบสาม แต่ในช่วงท้ายเกมเนเธอร์แลนด์มาไล่ตีเสมอเป็น สอง ประตูต่อสอง จากตัวสำรองอย่างวาลเวกฮอสทั้ง สอง ประตูนาทีที่ แปดสิบสาม และช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งหลังทำให้ต้องต่อเวลาพิเศษอีก สามสิบ นาที แต่ทั้งสองทีมก็ยังยิงกันไม่ได้ และต้องไปตัดสินด้วยการดวลจุดโทษ และผลปรากฏว่าอาร์เจนตินายิงได้แม่นกว่า เอาชนะไป สี่ ประตูต่อสาม ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ หรือรอบ สี่ ทีมสุดท้าย โดยจะเข้าไปพบกับโครเอเชียในคืนวันที่ สิบสาม ธันวาคมเวลา สอง นาฬิกาและสำหรับในค่ำคืนนี้ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังเป็นการแข่งขันในรอบ แปด ทีมสุดท้าย โดยอีก สอง คู่ที่เหลือ คู่แรกเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา โมร็อกโก ม้ามืดแห่งทัวร์นาเมนต์นี้จะลงสนามพบกับโปรตุเกส ส่วนเวลา สอง นาฬิกาจะเป็นการพบกันระหว่าง สอง ทีมเต็งจากยุโรป ระหว่างตราไก่ฝรั่งเศสดีกรีแชมป์เก่า จะลงสนามพบกับสิงโตคำรามอังกฤษที่อัลบายสเตเดียม